ครับผมมื้อนี้ก็มาโรงงาน หลังจากที่บ่ได้มีงานไปโดนนะครับ มื้อนี้เป็นงานเกษียณนะครับ งานโรงเรียน ผมมาดูแลระบบเสียงให้เพิ่นนะครับ ตอนนี้ใช้อยู่ก็มีตู้ พี เอส สิบห้าครับ พี เอส สิบห้า สองใบครับ ตู้หน่วยนี้กับหน่วยนั้นครับ ต่อไปก็งานก็สิเริ่มประมาณสามโมงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆผมก็เข้ามา set up นะครับ เมื่อคืนนี้ทดสอบระบบไปแล้วรอบนึงนะครับ เสียงกะไฟโล่งกาวนะครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี้มันความชื้นสูงครับ ช่วงนี้ก็โควิดครับ งานก็บ่ค่อยได้ งานกิจกรรมอิหยังก็บ่ค่อยได้เฮ็ด โรงเรียนก็บ่ได้เปิดนะครับ งานเกษียณมื้อนี้ก็ได้ใช้แต่ไมค์นะครับ ประชาสัมพันธ์ในงานนะครับ มีเปิดเพลงนิดหน่อยครับ คาราโอเกะดนตรีสดงดครับ เฮ็ดบ่ได้ นี่นะครับ ตู้ลำโพงที่ใช้ก็ปากสิบห้าครับผมดอกเดียวกันครับ ครับก็ชุด power ที่ใส่นะครับ power พวก mix พวก อี คิว นะครับก็นี่ตัวแรกนะครับ จะใส่ครับ Alto น่าจะมีอ่าคอมเพรสเซอร์ครับ กับไมค์ลอยกล่องหนึ่ง อันนี้เป็นใส่แต่ อี คิว นะครับ ใส่ อี คิว กับแอมตัวนี้ครับ ซี สองพันสองครับ ที่ได้ใส่สายไฟกับคุณละครับยาวเติบ แนวเปิดเพลงผมกับโน้ตบุ๊กนี่แหละครับ เปิดระบบเซตเรียบร้อยนะครับกับเสียงจากคอมนะครับโหลด เอ็ม พี สาม มาผ่าน mix ครับมาผ่าน อี คิว คิวผมกับคัดประมาณนี้ครับ หอประชุมเสียง หนึ่ง เค สีหลายครับ มันก็สิฟังยาก ผมก็เลยดึง หนึ่ง เค ลงเบิดเลยครับ power amp กะตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงข้างนอก
คิดฮอดทุกวันอายอยู่ทางนั้นคือกันบ่นอ กี่เดือนแล้วจำได้บ่ที่เฮาพอกันเทื่อสุดท้าย เหตุผลยุ่งงานยุ่งงานเลื่อนการพบกันออก
ครับเสียงกะประมาณนี้ครับ
ขวัญวันเกิดเตรียม